Love, lust, faith, dreams.
เก้านิ้ว เก้านิ้ว
เก้า นิ้ว
หน้าจอเอาไท
เพื่อลดเอาผาดและเวลไฟ
ขนาดใหญ่ เก้า นิ้ว
Why does it feel so good?
หนูถามก่อนว่าชอบไหมเสียงณรถตอนนี้ที่มีอยู่
ตอนนี้เหรอครับเรียกว่า
อืม
มีงอกอีกไหมคะ
จะงอกอีกไหมพี่
อ่ะ
โอ้โหประกาศได้เลยว่ายังไงก็มี
เสียงตอนนี้เป็นยังไงแถวก่อน
อ่า
ในนาม user เอง
ตอนนี้ครับ ดีมากครับตอนนี้ถูกใจมาก
ถูกใจมากแล้ว
อ่า
happy มากแล้ว นี่จะคาดทำอะไรอะไรจากพี่เขาอีกดูได้เดี๋ยวดูได้เหรอถูกใจมาก
happy ครับจาก
ถูกใจมากแล้วเราจะงอกอะไรอีกคะ
แล้ว
ตอน
อ่า
คิดว่าอยากจะเพิ่มอะไรอีก
นี้ในใจมีอีกสามรายการ
ในใจมีสามรายการ
อ่ามีอะไรบ้างฮะสามรายการ
อยากทำอะไรเพิ่มอีก
อยาก
เออ
อ่ะหนู
เพิ่มเหรอคะหรือว่ายังไงเอ่ย
เออเออเออ
ตอนนี้ก็จะมีชุดฟิลครับแล้วก็
อ๋อ
ขั้วแบบ
อ่า
อืม
ก็จะมี
อ๋อไปทางแบบระบบของ
ระบบ
ออกซิเจน
ปลอดภัยแล้ว
protect protect protect
ใช่นะฮะในส่วนของ My Product เลยออกซิเจน
แล้วก็จะมีเพิ่มแผงประตูอีก
แล้วมีอะไรอีก แดม
หนึ่ง
อ๋อลำโพง เพิ่มแผงประตู นี่ก็เยอะ
อันนี้ไม่ได้ปรึกษามาก่อนเลย ฮะ
อุ๊ยปัจจุบันก็แน่นแล้วนะแต่ก็
ฮะ
เสียงไงเสียงได้
ได้ไปอีกเลยไปอีก
อ้าวแล้วเรื่องงาน
แล้ว
ฮะ
sound ล่ะคะ พอพูดถึงงาน sound พองาน
เออ
sound concept ของรถคันนี้วางไว้ยังไง
ฮะ
มันแป้งว่าน่าจะมาพร้อมกัน
ใช่ครับก็ผมก็ชอบแบบเน้นแบบก็เรียบๆง่ายๆครับก็ชอบแสงที่สีสีเสียงเหมือนกันให้
ฮะ
อืม
มาพร้อมกันแบบ
ฮะ
ไม่ต้องโดดเด่นมากให้มันเรียบง่าย
หนูว่าก็ไม่ได้เรียบมากนะดูจากข้างหลัง
ฮะ ฮะ
ไม่อันนี้อันนี้ยังเรียบนะครับเนี่ยบางคันแบบเหมือนเอา
เรา
หวือหวากัน
ผ้าสามสีไปผูก ผมว่าอันนี้แบบดูเรียบง่ายแล้วแบบ
ครับ
ดูมีสไตล์ดีครับชอบ
ครับ
อืมคือโดยส่วนตัวแล้วชอบเพราะดูเขาก็เป็นคนแบบว่าลุยๆเนาะ
ชอบ ใช่ครับ
อืม
อ่า
เออลุยๆไม่น่าจะชอบแสงสีลิเกเยอะ
อืม
นะพูด
อ่า
ไม่ไม่ที่บอกว่าที่ดูเยอะแต่หมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงลิเกแต่หมายถึงว่าข้าง
ง่าย
อ่า
หลังก็ดูฟูแบบดูกับงานเงินแบบเยอะนะ
อ่าดูเต็มนะมาทำงานเต็มเลย
ๆอืม
ไม่ดูเรียบนะถ้าถือว่าดูเรียบไม่ได้ดูเรียบนะเออ
เพราะว่าการการการทำงานเนี่ยเราเราไม่ได้ว่าเราทำงานแบบสวยแบบของร้านแต่มันอาจจะไม่สวยลูกค้าก็ได้
อืม
อือหือ
แต่ทีนี้เราทำงานโดยการปรึกษากัน
คุย
อืม
โดยการคุยกันอยากได้แบบนี้เป็นอย่างนี้ไหมเป็นอย่างนี้โอเคไหมเป็น
กัน
อืม
อย่างนี้คุณเอกก็จะมาบอกเอออยากได้อย่างนี้เพิ่มได้ไหมทำตรงนี้เพิ่มได้ไหมแล้วก็อ๋อโอเคโอเคทำได้เรา
อื ม
แสดงว่าระหว่างทำบีเอสนี่ไปที่ร้านทุกวันเลยหรือเปล่าเอ่ย
ทำได้เราก็ทำให้เลย เออ
ก็คุยกันทาง
ทางไลน์
ทางไลน์กับเฟ
อ
ซ
นะครับโดยส่วนหนึ่งเนี่ยของทาง Oxygen Sound เนี่ยเรามีการทำงานเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราจะรายงานผลให้ลูกค้า
ืม
report
อัปเดตอัปเดตตลอ
report อัปเดตอัปเดตส่งไลน์ส่งไลน์ลูกค้าจะตรงงานตอนถึงไหนแล้วครับขออัปเดตดูงานหน่อยผมก็วิ่งวิ่งวิ่งถ่ายรูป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 
ด ดีนะ
รายงานนะครับเรื่องของการทำงาน
เป็นการใส่ใจลูกค้ามากลูกค้าอยากเห็นอะไรก็รายงานนะตอนนั้น
อืม
ใช่เราไม่
เลย
อืม
เราไม่มีหมกเม็ดอยู่แล้วทุกอย่างเราถ่ายลูกค้า
อื
อืม
ม
ได้เห็นอยู่แล้วว่างานเราทำอะไรไปบ้างลูกพออาจจะมีในเรื่องของอุบัติเหตุบางอย่างทำให้เวลาเกิดการคลาดเคลื่อนไป
อืม
ลูกค้าก็จะเข้าใจเพราะว่าเราทำงานให้
อืม
อืม
เขาอย่างจริงจัง
อืม
อืมเพราะ
อืม
ฮะ
ว่าเราเห็นกันอยู่แล้ว
ฮะ
เนาะเราเห็นอยู่แล้วว่าตอนนี้แกะตอนนี้ถอดตอนนี้งัดตอนนี้แงะตอนนี้
ใช่ครับ ฮะ
เอาลำโพงเข้า
ระบบโซเชียลก็ดีนะทำให้เราได้ใกล้ขึ้น
เออใช่ไหม พอเสร็จจากรถลูกค้าแล้วจริงๆแล้วคันแรกที่ทำก่อนคือรถของตัวเองถูกต้องไหม
ใกล้เราขึ้น
ใช่ฮะใช่ฮะ
คะเป็นอเมด้าคันตัวเองวางระบบอะไรไว้ในคันนี้ตั้งใจอะไรไว้
โอ้คันคัน Almera คันนี้นะครับโดยส่วนหนึ่งเนี่ยผม มันมีคำถามจาก user เยอะมาก
เออเออ
เช่นคือด้วยด้วยด้วยโปรไฟล์ของทาง Oxygen Sound เนี่ยเราทำในเรื่องของเสียงที่เป็น เอส คิว อยู่แล้ว
อ่า
เป็นหลักเป็นเป็นเรื่องเป็นราวอยู่แล้วนะครับ
อ่าฮะเพราะว่าเราก็จะเห็นในสนามแข่งของพี่เฮงอยู่แล้ว
ใช่ใช่แต่ทีนี้เนี่ยเรามาเจอเอ่อลูกค้าในส่วนของที่ความต้องการในส่วนของ อี เอส คิว แอล เอส พี แอล
อืม
หรือต้องการงาน sound ท้ายที่ว่าอลังการมีงานทำอะไรบ้าง คุณมีงานไหมโชว์ให้เราดูหน่อยสิ
โชว์งานแต่งงานแต่ง
ใช่
อ๋อ
แล้วก็จะมีคำถามว่าโอเคแล้วสมมุติว่าเราทำงาน sound ข้างหลังดูสวยงามเป็น เอส คิว สวยเรียบร้อยเลย ดังได้ไหม
อืม
เอาให้ครบ
โอ้โห เออดังไหมอ่ะบอกคันนี้คันนี้คันนี้งบเท่าไหร่เออคันนี้งบประมาณแสนห้าโอ้แสดงว่าน่าจะดังน่าดูเลยเนาะ
เออฮะ
อ๋อวัดความดังจากงบประมาณเสียง
โอ้โห โอ้โห ผมก็เลยบอกว่าโอเคคันนี้ก็เลยทำเป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับ
ค่ะ
ทัน
โปรเจกต์คันนี้เนี่ยโดยการทำเป็นสอง system ในคันเดียวกัน
อ่าฮะ
นะครับโดย system ทางทางด้านเอ่อด้านหน้าก่อนนี้เราทำเป็น เอส คิว เลย
เออ
นะครับซึ่ง
เอสคิว ฟังหน้ารถฟอสเตท
ใช่ใช่ปิดประตูขึ้นไปฟังกันเลยครับ
หรูหราไฮ
อืม
ใช่
โซปิดประตู
อ่า
แล้วก็ให้ฟังว่าเออทุกอย่างเนี่ยจะเป็นงานที่ดูค่อนข้างเน้นในเรื่องของความเป็น
ปึ้งเลย
โอ อี เอ็ม คือดูเหมือนเดิมไม่ได้ทำอะไรเยอะมากไม่ได้มีแบบไฟทำแผงประตูอะเยอะแยะ
เดิมเดิม อืมอืม
นะครับในส่วนของชุดหน้าเนี้ยเราให้ความเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็น เอส คิว หรือต้องการ
แต่งน้อยๆฟังในรถฟอนสเตท
ฟังแต่งน้อยๆแต่เน้นเสียงดีๆ ฟังไพเราะเพลิดเพลินมีเอ่อ position มีบรรยากาศมี ambient มี tonal ที่ดี
อืมอ่ะ
นะครับในส่วนของด้านด้านหัวเนี่ยเราก็ทำไปนะครับในส่วนของทางด้านท้ายเนี่ยเราก็ทำเป็น
ค่ะ
อี เอส คิว แอล เลยทีนี้เพราะว่าเราจะเราจะเจอแบบลูกค้านะครับเราถามว่าดังไหมดังไหมผมผมบอกว่าอย่างนี้ดีกว่าผมทำความเป็นเสียงดังกับฟังเพราะเนี่ย
เราไปด้วยกัน
ให้มาควบคู่กันไปเลย
ดังอย่างเดียวก็ทำใจไม่ได้เนาะคนมาจากสนามแข่งแต่รายละเอียดไม่มาก็ทำใจไม่ได้
ใช่ ใช่ ใช่เพราะมันฟังไม่ได้ไงมันมีแต่เสียงดังปึ้งปังปึ้งปังเพราะว่าเวลาแข่งเอ่อ เอส พี แอล เนี่ยเขาจะแข่งในเรื่องของความดังของ ดี บีอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเขาไม่มีการเปิดกลางแหลมอะไรมาก
ดีบี อืม เสียงตรงเสียงแตกเราก็ไม่สนใจดีบีขึ้นสูงเป็น
ใช่ใช่เอาดัง
เอาให้ดัง
พอ
ขึ้นมาอย่างเดียว
แล้วมันจะเพื่ออะไรอ่ะ
ก็เพื่อเสียงดังไง
วัดเสียงดัง
ใช่
เขาวัดดีบีเขาวัดแต่ดึงขึ้นไปร้อยยี่ร้อย
เดซิเบลอย่างเดียว
ใช
สี่สิ่บร้อยอะไรเงี้ย
ทำความถี่ต่ำเนี่ยใครดังที่สุด
อืม
เพราะซึ่งจริงๆมันก็เป็นเรื่องยากอย่างหนึ่งในส่วนของการทำดังแบบเขานะฮะ
อันนั้นเขาไม่ได้เอาทำมาฟังเขาทำเอามาแข่ง
ใช่แล้วเขาก็พยายามที่จะทำแข่งกันเพื่อให้ดัง
อืม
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 ซึ่งก็เป็นเรื่องยากอย่างหนึ่งก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาเถอะเพราะว่าไม่ใช่ทางเรา
เออ
อืม
นะครับ
แต่ทางเราคือเราต้องเอา
ใช่
user เราฟังด้วย
ใช่เพราะ user เราก็คือเราเราเรากลุ่มของเราก็คือกลุ่มฟังเพลงอยู่ละเพราะฉะนั้น
เพราะด้วย
เออ
ว่าแต่กลุ่มที่อยากจะฟังนอกรถบ้างมีอะไรบ้างเนี่ย
อืม
อะไรได้อะไรบ้างเนี่ยใช่
เพิ่มสีสันขึ้นมา
อย่างอย่างกลุ่มนี้เป็นต้น
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยผมก็เลยต้องทำงานเอ่องานงาน sound ท้ายอย่างเงี้ยเพื่อให้เอ่อ
จ้ะ
user ได้เห็น
อื
ได้เห็นงานว่าเขาบอกเปิดท้ายมามีมีงานไหมขอดูงาน
ม
อืม
บอกเออ
ได้โชว์หน่อย ได้โชว์ของว่าออกซิเจนทำก็ทำเป็น
ใช่ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำเป็นสอง system ในคันนี้เลย
อืม
ซึ่งคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคันนี้เลยนะฮะด้วย system นี้ณปัจจุบันนี้เลยเนี่ยผ่านงานแข่งของเอ่อ อี เอส กา มาเมื่อสองปีที่แล้ว
อื
ได้มงไหมคะได้ม
ม
ใช่ใช่
งอะไรบ้าง
คือตัวนี้คันนี้เนี่ยในส่วนของ เอส คิว เนี่ยเราได้เอ่อแชมป์สนามห้ากับ final
อื
โอ้
ม
นะครับ
นางมีมง
งั้นเรามาดูดีกว่าว่าพอเป็น เอส คิว เนี่ยด้านหน้า
ครับ
คือต้องบอกว่ารถคันนี้ถูกแยกระบบชัดเจนด้วยแยก
ครับ
front ไปเลย
ใช่
แยกเรื่องแยกสายแยกวิธีเดินสายอะไรกันไป
ใช่ ใช่
ประหนึ่งประหนึ่งมี
เลย
ใช่
รถสองคันอยู่ในคันเดียวกัน
มีมีเมียสองคน
ไม่มีมีมีคนเดียว
อ้า
รักกันจะตาย
อันนี้น่ารักอันนี้น่ารักอันนี้รัก
นะเราอยู่สมาคมเดียวกัน
เราอยู่คนเดียวกันเรารักเดียวใจ
ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเค
เดียว
รักเดียวใจเดียว
โอเคโอเคโอเค
นะไม่เออเออ
เออทำไม่ได้
อะไรวะ
อ่า
มาอันแรกใช้อะไร
อันนี้อันนี้อย่าไปนับนะ
อย่านับ
ฮะ
อย่ามึง
คุ ณพี่ เราจะไม่ทำร้ายเพื่อนออกอากาศ
แยมรายการโอเคโอเค ต่อต่อพี่แป้งเข้าเรื่องค่ะไปค่ะ
ไปค่ะ
ได้เวลาของหนูแล้วอ่ะเรากลับมาที่สาระต่อ front ใช้อะไรคะ
อ่า ครับ front นะครับเอ่อในส่วนของคันนี้เนี่ยเราใช้เป็น Alpine ทั้งคู่
อื
นะครับโดยการเน้นในเรื่องของเอ่อ
ม
Audio เป็นหลักไม่ได้เน้นในเรื่องของมัลติมีเดียมากนักนะครับในส่วนของด้านทางด้านหน้าเนี่ยเราใช้เป็น
ค่ะ
Alpine หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
ใช่
S ตัวด้านหน้า เอส คิว คือหนึ่งสี่ห้า
เอ่อเป็นรหัสตัวเลข
ทำไมถึงเลือกเป็นรหัสเขาทำไมถึงเลือกตัวนั้น
ครับ เพราะว่าในเรื่องของฟังก์ชันของตัว Alpine ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์ในเรื่องของ เอส คิว ได้นะครับหนึ่ง
อืม
สอง มันอยู่ในส่วนของ budget
อ๋อ
นะครับในการคุม budget เพราะคันนี้เนี่ยเราไปแข่งมาเราได้ใช้เอ่อเราได้แชมป์หกหมื่นมา
อ๋อ ก็คือคุณมีงบหกไม่เกินหกหมื่นบาทเดินมาหาพี่ฮิม
ไม่เกินหกหมื่นบาทใช่
คุณจะได้ front คุณจะได้เพจเสียงแบบนี้
system นี้
system นี้
คืออุปกรณ์นี้
ตรงนี้ อุปกรณ์นี้
เราต้องใช้ว่าอุปกรณ์นี้
ยังไม่รวมการติดตั้ง
รวมสายไหม
รวมสายรวมติดตั้งได้เสร็จเลย
อ๋อโอเคโอเค
ห้ารวมติดตั้งด้วย
ใช่
ก็น่าจะได้เสียงประมาณเนี้ยแหละรถ
ซึ่งซึ่งซึ่ง concept นี้เนี่ยเป็น concept ในฝันผมเลยนะ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
แข่งยังไงขายอย่างนั้นเงี้ยนะ
ใช่แข่งยังไงขายอย่างนั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันทำกันไม่ได้ก็คือว่าราคาแข่งส่งไปแล้วเนี่ยถือว่าถูกบีบอัดกันที่สุดจนแบบไม่ไม่สามารถที่จะทำถึงมือ
กับ
user ได้แล้ว
อ่า
อื ม
แต่พอพอเรามาทำในส่วนของความเป็น domination เนี่ยราคาที่เราส่งแข่งเนี่ยมันไม่ได้มากมายเกินไปกว่านั้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะถึงมือ
ค่ะ อืม
user ได้เลยเราติดตั้งได้เลยร้านค้าพอมีกำไรได้
อืม อืม
สามารถทำงานชิ้นนี้ให้ถึงมือ user ได้เลยได้
อืม ก็คือเหมือน user ได้เสียงแบบนักแข่งมาเลยได้เสียงแชมป์มาเลย
โอ้ ใช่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 
พอเป็น front รุ่นนี้ถัดมาเป็นอะไรต่อ
ครับในส่วนของเอ่อ input ตัวแรกก็เป็น output ก่อนนะครับ output ตัวสุดท้ายก็คือในส่วนของ
ค่ะ
domination อาร์ เอส หกสิบเอ็ด
อืม
นะครับในส่วนของ speaker ชุดนี้นะครับแล้วก็ซึ่งซึ่งลำโพงชุดนี้เนี่ยให้เสียงนี่ความละเมียดละไม
ค่ะ
นะครับให้ความเป็นธรรมชาติของดนตรีได้สูงอยู่แล้ว
อืม
นะครับในส่วนของ Subwoofer นะครับก็จะเป็น Domination ดี สองสามศูนย์ นะครับซึ่งผมเอาทำเอ่อ Subwoofer ตัวนี้ฝังอยู่ในคอนโซลเลย
คอนโซลรถไม่ได้ตรงด้านล่างใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ทางด้านล่างในคอนโซลเลย
คือคอนโซล อ้าวแล้วเสียงมันจากทางไหนอะคะ
ก็ออกอยู่จากข้างข้างในในในลำโพงนะฮะด้านหน้าลำโพง
อ๋อ
ทุกอย่างก็จะถูกฝังอยู่ในคอนโซล
ตู้เป็น
ตู้เป็นตู้ปิด
ก็ใช้ก็ใช้ไอ้นี่เลยไงใช้คอนโซลรถเป็นตู้
ใช่เออไม่ใช่ฮะเราตีตู้แล้วก็ไปฝังในคอนโซลเลย
ใช่ไหมคะ อ๋อ
คุ้นคุ้นไหมคุ้นคุ้นไหม
เท่ากับ
เออเออเออ
อ่าอ่า
ต้องรื้อ
เออเออ
ใช่ต้องรื้อเลยเพราะฉะนั้นอะไรที่มันมีเก็บมีติดบ้างนิดหน่อยเนี่ยแต่เราก็จัดแจงได้นะครับแล้วก็
เลย
แล้วถ้าเป็นรถสามารถทำได้ทุกรุ่นไหมอะแบบเนี้ยทำรถได้ทุกรุ่นเลยไหมที่จะเอาตู้ไปไว้ใน
ทำ ทำ ทำได้ไหม
front เนี่ย
ทำได้ไหมเราคงต้องดู
เอ้ย
ไอ้ตู้ไปไว้ที่
body รถ
เออตู้ไปไว้ที่คอนโซลต้องดู
คอนโซล
เราต้องดู body รถนะครับ
body ประมาณไหนที่ทำได้บ้าง
เอ่อ
อยู่ที่โครงรถเหรอคะ
ต้องอยู่ที่ภายในรถนะครับว่าในส่วนของ
อืม
ต้องมีปริมาตรประมาณไหน
dashboard ปริมาตรเนี่ยเราตีตู้อยู่แล้ว
เออ
นะครับแล้วก็ตีตู้อยู่แล้วแล้วเราก็อาจจะมีการตกแต่งบ้างนิดหน่อยในภายในในส่วนของพลาสติกบางอย่างที่เราสามารถจัดแจงได้เรียบร้อยเนี่ยมันก็อยู่ได้แต่ที่แน่นอนเลยเนี่ย Almera ทำได้
อืม
อืม
นะครับและซึ่งยังคงความเป็น body เดิม
ค่ะ
ไม่มีการเปลี่ยน body
อ
นะครับในส่วนของคื
ไม่ได้
ม
อนโซลทั้งหมด
ดัดแปลกออกมาหรือยื่นออกมาอะไรอย่างนี้อืม
ใช่ไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยนะครับซึ่งทีแรกเลยเนี่ยเก๊ะเนี่ยที่ยังมีอยู่เนี่ยก็ยังสามารถที่จะ
อ๋อนี่หนูคิดว่าเสียเก๊ไปแล้วนะเนี่ย
เอาเก๊อยู่แต่เราจะบอกว่าเสียเกไปแล้วใช่
ทีแรกเนี่ยทีแรกเนี่ยเอ่อตอนนี้ไม่มีเก๊ะละ
เออ
นะครับเพราะว่าเนื่องจากเอ่อเราทำในส่วนของ Amplify ไปอยู่ในส่วนของตำแหน่งตรงเก๊ะตรงนั้นแทน
ค่ะ อ๋อ
แล้วเอาเอาทุกสิ่งอย่างไปไว้ตรงนั้นนี้มันมัน
มันดีกว่าเอาไปไว้ข้างนอกยังไง
ดีกว่ายังไงอะคะ
ก็
โดยเฉพาะซับเอาไปไว้ตรงนั้น
ครับในส่วนของ sub ตรงนั้นเนี่ยนั่นก็มันก็จะทำในส่วนของ bass up front ไง
อืม
นะครับซึ่งอยู่ทางด้านหน้าอยู่ละ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นว่าคอนเซปต์คันนี้ผมต้องการทำเป็นสอง system ที่แยกออกจากกันเลย
เพราะฉะนั้นพื้นที่ก็ต้องแยกกันด้วย
จำกัดมาก
เออ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำ Subwoofer จะให้ไปอยู่ตำแหน่งไหนล่ะใช่
แอมใช้ของอะไร
แอมนะครับตัวด้านหน้าเนี่ยใช้เป็น Domination นะครับในรุ่นของ
ค่ะ
อาร์ เอส นะครับในส่วนของแอมกับ Subwoofer นะครับก็ใช้เป็นในส่วนของตัว
จ้ะ
Blueprint หนึ่ง Mini นะครับเพื่อที่จะตอบสนองในส่วนของ
อื ม
System นี้ให้ออกมาได้สมบูรณ์แบบ
แล้วไปไว้ที่เกะหมดเหรอคะ
ไม่ใช่ฮะคือโดยส่วนของตัวแอมกับ sub เนี่ยเราไว้ใต้เบาะฝั่งซ้าย
อ่าโอเคใต้เบาะฝั่งซ้าย
ไว้ใต้เบาะฝั่งซ้ายซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแอมอีกตัวหนึ่งสามารถวางไว้ใต้เบาะฝั่งขวาได้
อ่า อืม
แต่ทีนี้เนี่ยพอดีเราไปเลือกสายเอ่อ connect เนี่ยพวกเป็นสาย อาร์ ซี เอ เนี่ยที่ราคาค่อนข้างสูง
ค่ะ มันก็เลยต้องใช้สั้น
โอ้ต้องสั้น
ประหยัดหน่อ
ต้องประหยัดนิดนึง
ย
ๆทำยังไงก็ได้
โอเคโ
ใช่
ทำยังไงก็ได้ให้
ม
อืม
มันใกล้ front ที่สุดแอมกับ front ให้มันใกล้กันที่สุด
ใช่ ใช่เพราะว่าด้วย system คันนี้เนี่ยเราวาง system เอาไว้ดีนะครับเอาไว้ดีมากๆเลยส่วนสายลำโพงเนี่ยเราก็ใช้เป็น Blueprint สี่สิบเจ็ดซึ่งราคาเมตรนึงก็ตกประมาณ
อืม
สองพันสี่ร้อย บาทละ
อ่า
ต่อเมตรนะฮะ
จ้ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของชุดสายไฟเราก็ใช้เป็นตัว Blueprint ทั้งหมดนะครับแล้วก็สาย
อื
อาร์ซี
ม
เอ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นใช้เป็นสาย อาร์ ซี เอ ของ Blueprint เช่นกันซึ่งราคาชุดเนี้ยหนึ่งเมตรเนี่ยราคาตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทใช้สองชุด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นตรงพวกสาย connect เนี่ยราคามันสูงมากถ้าหากว่าเราใช้ยาวกว่านั้น อีกเราก็
เปลือง
เปลืองงบเออเราก็
เออ
พูดง่าย
ต้องใช่
save cost ให้มากที่สุด
ๆเพราะว่ายังไงรถ
ใช่
demo car เนี่ยคือคือที่เป็นของทางร้านเองอะ ตอบสนองการใช้งานในชีวิตจริงอาจจะไม่ต้องเยอะมากไม่ต้องสะดวกสบายอะไรมากนะ
อืม ฮะ ฮะ
เราเอาแค่เสียงแบบเนี้ย
ฮะ
ที่ลูกค้าจะได้ยินแบบนี้ใน system นี้ก็ได้ถูกต้องไหม
อืม ใช่ใช่ใช่เพราะใกล้จะเอ่อด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยในงานของออกซิเจนนะครับเราจะให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าอะไรคือความต่าง
อืม
ใส่ตัวนี้แล้วมันต่างยังไง
อืม
ทำอย่างนี้แล้วมันต่างยังไง
เขาเน้นที่อุปกรณ์อันเนี้ย
เน้นที่อุปกรณ์และ install
กับระบบ install ใช่
แต่พื้นที่ยังคงเหมือนเดิมเลยนะ
ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมปกติ
น้องนั้นก็เห็นมันเป็นรถ